สวัสดีค่ะ ตอนนี้ อยู่ในห้องนอนตัวเอง ลูกสาวสองคนดูทีวี แล้วก็เกิดความคิดขึ้นมาว่าจะทำอะไรดี ก็เลยคิดว่าเราคนไทย อยู่ใน Sweden แล้วหลายๆคนก็มีความสงสัยว่า เมียฝรั่ง ใช่ค่ะ เมียฝรั่ง ตั้งใจ บังเอิญหรือยังไง เวลากลับไปไทย หลายๆคนก็จะบอกว่า หาสามีให้หน่อย ยิ้ม ทุกคนเจอคำถามนี้ค่ะ แล้วทำไม ถึงอยากมีสามีฝรั่ง หนึ่ง เห็นเมียฝรั่ง ครอบครัวฝรั่ง ไปไทย จับจ่ายใช้สอยสบายมือ ซื้อนู่นซื้อนี่ เงินเยอะ รวย ทุกคนรวย เมียฝรั่ง รวย ใช่ไหมคะ อีกอย่าง ลูกครึ่ง น่ารักอะ อยากได้ ทุกคนไหม อ่ะ เอาจากตัวเราเอง อยู่ไทยดูหนังดูการ์ตูนลูกน่ารักอ่ะขาวผมลอนผมบลอน บางทีเด็กฝรั่งจริงๆ ตาฟ้า ตาเขียว ตาเขียวแบบน่ารักนะคะ สีเขียว อยากได้น่ารัก ตุ๊กตาที่เล่นเราก็ยังชอบตุ๊กตาที่น่ารักน่ารักใช่ไหม บางทีก็จะผมหยิกๆ สีน้ำตาลอ่อน สีทอง ใช่ไหมคะ ส่วนมากตุ๊กตาก็จะเป็นแบบนั้น ทำไมอ่ะ โอ้ ลูกครึ่งน่ารัก อ่ะ สมมติว่าคนที่ไม่ได้อยากได้สามีฝรั่งเพราะว่าอยากสบาย ก็อยากได้ลูก ลูกน่ารัก อ่ะ จริงๆค่ะ ลูกเราน่ารัก น่ารักมาก แล้วมีอะไรอีก นึกไม่ออก ก็คงจะเกี่ยวกับข้อหนึ่งเนาะ ที่บอกว่ารวย บางคนก็อยากรวย ทำมาหากินลำบากที่ไทย แล้วก็หนี้ เป็นหนี้ หาฝรั่งปลดหนี้ให้ ใช่ไหม แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ คนฝรั่ง ชายฝรั่ง ชายไทย ทุกคนมีข้อดี ข้อเสีย มีทั้งคนดี คนไม่ดี เจอสามีดี ก็ดีไปค่ะ สามีไทยที่ดีๆก็เยอะ สามีฝรั่งดีก็เยอะ เราไม่สามารถบอกได้ว่าคนไทย คนฝรั่ง คนไหนดีกว่า เพราะว่าเราเองก็คนไทย เราเป็นคนดี มันอยู่ที่ว่าเรามองอะค่ะ เราคิดบวก เราเห็นเขาเป็นยังไง เราอาจจะเจ็บช้ำน้ำใจ เจอคนไทย เจอชายไทยทำร้าย พ่อเราเป็นคนไทย อาจจะไม่ได้ทุกคนนะคะ พ่อเจ้าชู้ พ่อทิ้ง ก็เลยฝังใจ ชายไทยไม่ดี แล้วไปเจอเพื่อน เจอคนรู้จัก โอ้สามีฝรั่ง ดี สามีให้เงิน ก็เลย อ๋อ ความคิดนี้ สามีฝรั่ง ฝรั่งดี ดีหมด เป็นไปไม่ได้อะค่ะว่าคนในชาตินั้นประเทศอะไรอะจะมีคนดีทั้งหมด มันก็มีดีปนกับไม่ดี อยู่ที่ว่าเรามอง ถ้าเรามอง เรามอง เราจะเห็น มาจากครูอ้อยค่ะ <laughs> เป็นว่า นิดๆหน่อยๆเนาะ คลิปแรกก็คือ สบายสบายนอนบนเตียง ไปเรียนมา รับลูกอยู่บ้านคนเดียว สามีไม่อยู่ อยากรู้เพิ่มเติม เป็นคนยังไง ทำงานอะไร ทำอะไร โอ้ยังไม่ได้รายงานตัวเลย ชื่ออะไรคะ ชื่อหนูค่ะ หนูอวย ชื่อเล่นนะ เกิดจากที่ว่า ยาย แม่กับยายตั้งชื่อให้ เท่าที่เราจำได้นะ เดี๋ยวถ้าจำผิดจะไปถามแม่มาใหม่ว่าทำไมชื่อหนูอวยบอกว่าอวยในภาษาอีสาน อ่ะ อีสานจังหวัดอะไร เดี๋ยวบอก หนูอวย ก็คืออยู่ในท้องอวยอ่ะ อวยคือกลับตัว ยากอะไรอย่างนี้ ก็เลยได้เป็นชื่อนั้น เอาอย่างนี้ เดี๋ยวจะถามมาชัดๆเลย ทำไมชื่อหนูอวย ทีนี้ ด้วยลำที่ว่าเราก็ขอเปลี่ยนชื่อหน่อย เปลี่ยนชื่อนู้นชื่อนี้ หรือเพื่อนเรียกอย่างนู้นอย่างนี้ ก็เลยมีหลายชื่อ แต่จริงๆก็ที่เรียกตัวเองก็ชื่อหนู บางทีก็อ่านนโมไป คุณหนู อะไร คิดแล้วมีความสุขก็ทำไป ชื่อขวัญจิต นาดอน ชื่อไทย ชื่อก่อนที่จะมาเป็นขวัญจิตชื่ออัจฉรี อัจฉรี แม่เปลี่ยนให้ เพราะว่าบ่อยๆ ตอนเป็นเด็ก ชื่อไม่ถูกโฉลก ใช่ไหม ชื่อไม่ถูกโฉลก เปลี่ยนมาเป็นขวัญจิต ก็ดี ดี แล้ว นามสกุลพ่อค่ะ เป็นคนจังหวัด ติ๊กตัก ดูหน้านะคะ ดูหน้า คนเหนือไหมคะ ผิวสีน้ำผึ้ง สีสวย จมูก คนจังหวัดอะไร อีสาน โอเค ภาคอะไร อีสาน จังหวัดอะไร คนโคราชค่ะ อยู่อำเภอปักธงชัย แม่เกิดที่บ้านดู พ่อเกิดที่บ้านโคก แต่งงานกันย้ายมาอยู่บ้านหนองไผ่ ไม่รู้จัก ปักธงชัยอำเภอปักธงชัย ผ้าไหมเคยไปเที่ยวงานผ้าไหมไหมคะ แล้ว คือมาสวีเดนได้ยังไง คืออยู่ที่สวีเดนนะคะตอนนี้ อาจจะยังไม่ได้รายงานตัวอย่างเป็นทางการอยู่ดีๆก็พงจ้งขึ้นมาเอ๊ะอะไร เอาเป็นว่า อยากรู้ชีวิตบางคนก็รู้จักมาแล้วตั้งแต่เด็กตั้งแต่ เป็นเพื่อนนักเรียนเป็นเด็กอยู่อำเภอเดียวกันอยู่โรงเรียนเดียวกันอะไรต่างๆก็รู้จักแต่น่าจะเปลี่ยนอาจจะสวยขึ้นในความคิดของเรา ใช่ไหมคะก็คือสวยในสายตาสามีสวยในสายตาคนที่รักเรา สวยฉันสวย <laughs> โอเค แปลว่า ก็ชิวๆสบายๆนอนเตียง แบบตั้งใจก็บอกจะทำคลิปอะไรจะเขียนอะไรรายงานอะไรเขินมั่นใจค่ะสวย สามีบอกประจำสวย เอาอย่างนี้เลยนอนบนเตียงชิวๆก็ช่วงที่เราเบิกบานออร่าจับ แสงไฟส่อง <laughs> นั่นแหละ แล้วก็จะบอกว่าก่อนมาอาทิตย์นี้ชีวิตเป็นยังไงเขาบอกว่าไม่ได้เบิกบานสดใสอย่างนี้เขาบอกว่า เขารู้จักโรคซึมเศร้าไหมคะแล้วก็มโนคิดว่าตัวเองป่วยเป็นนู่นเป็นนี่แล้วก็ผิดหวังซ้ำซากไม่เข้าใจตัวเอง แต่สัปดาห์นี้รู้สึกว่าสดใสผุดพอง เอานะคะ ว่าเดี๋ยวเซิร์ฟคลิปนี้ลงไปก่อนว่าเป็นยังไง แล้วใครอยากติดตามใครสงสัยชีวิต เดี๋ยวจะมาทำเล่าให้ฟังเอาแบบ มืออาชีพกว่านี้ เอาไหมเอาเริ่มด้วยแบบชิวๆคนเรามันก็ต้องเริ่มจากที่ว่าสบายใจอยากทำใช่ไหมบางทีไปแต่งหน้าสวย เขินนะอายตัวเองฉันยังไม่สวยพอเอา กล้องดีๆมาถ่ายอุ้ยถ่ายยังเป็นทำยังไงไม่กล้าอาย อ่ะ หน้าสด สดไหมอ่ะ เมื่อเช้าแต่งหน้าไปโรงเรียนด้วยความมั่นใจไปรายงานหน้าห้องโอ้ยจุด มั่นใจสุดๆแล้วก็เข้าไปหาครู บอกครูขอบคุณนะที่เธอชมฉัน รู้ไหมครูพูดว่าอะไร ครูบอกว่าเธอเป็นเด็กเธอเป็นคนฉลาด เธอมีมานะเธอมีความพยายาม เธอ นีโว <laughs> แปลว่าอะไรอะนีโวภาษาไทย เธอไปได้ไกลกว่านี้เอาสั้นๆเอาแค่นี้เธอไปได้ไกลกว่านี้ ก็ขอบคุณด้วยขอบคุณครูวันนี้ แล้วก็ครูหลายๆคนในชีวิตที่ผ่านเข้ามา ทั้งเป็นครูจริงๆสอนหนังสือครูจริงๆและก็ครูชีวิตทั้งดีทั้งไม่ดีทำให้เราเป็นคนแบบนี้แล้วก็พ่อแม่ที่รักเราทุกสิ่งทุกอย่างที่เรามองไม่เห็นตอนเราเป็นเด็ก แต่ตอนนี้เรามองเห็นเรารู้ พ่อแม่รักเรา เรารักเขา ชีวิตดีค่ะ เอาเป็นว่า เอาอีกแล้ว พร่ำอีกแล้ว เอาเป็นว่า เราจะมาเรื่อยๆนะ มาเรื่อยๆว่าชีวิตมีอะไร อยู่สวีเดน มายังไง มีลูกกี่คน สามีเป็นยังไง ครอบครัวเป็นยังไง สิ่งแวดล้อมเป็นยังไง ทำอะไร บอกก่อน จบปริญญาตรีบัญชี ที่สถาบันเทคโนโลยีราชมงคล นะทำงานบัญชีหลายๆแห่งที่ไทย มาสวีเดนทำอะไรมั่ง โอ้ ชีวิตสนุกอะทำงานร้านอาหาร ล้างจาน เก็บผลไม้ เริ่มแรกเลยหลายสิ่งหลายอย่างที่แบบ ชีวิตอะไม่แบบเต็มที่ไม่คิดว่าจะได้ทำ ถ้าอยู่ไทย ถ้าไม่มีโอกาสได้มาที่นี่ก็คงเป็นนักบัญชี เป็นผู้บริหารหรือเป็นอะไรก็ว่าไป ต้องตัดใจจบ มันถือว่ามันเพลินเนาะ คือ เอาเป็นว่า คลิปหน้าแล้วกัน มันเอาสบายสบายดูที่สบายไม่ได้ว่ามีสาระอะไรหรอก แต่แบบว่า คนรักเราก็มีเนาะเขาก็อยากรู้ว่าชีวิตมันเป็นยังไงเพื่อนมันหายไปนู่นนนี่ ยังมีชีวิตอยู่ค่ะ มีความสุขดี ถ้าสนใจอะไรอยากติดตาม ดูคลิปต่อๆไป หรือจะเอายังไง จะให้รู้จักกันดีๆก็คือภาษาพื้นบ้าน เอาพูดภาษาพื้นบ้านดีไหม ภาษาอีสานเนาะ <laughs> คลิปต่อไปนะ โอเค วางโทรศัพท์ก่อนนะคะ เพราะว่า สวัสดีค่ะ จะได้สวัสดีได้ ไปก่อนนะคะ ขอให้ชีวิตมีความสุข คนที่กำลังมีความทุกข์ ขอให้เจอแสงสว่าง สู้ๆค่ะ